สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Devil May Cry นะครับแล้วก็คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา rerun นะครับ ก็คือตัวละครวีน้ำแข็งนั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ธาตุน้ำแข็งในการรับฟังด้วยนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากน้องไนท์เจ้าเดิมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องไนท์มาเหมือนเดิมด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดของ ตัว V น้ำแข็งกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัว V กันก่อนนะครับสำหรับภาพรวมของตัว V นะครับ ความสามารถเด่นๆก็จะมีอยู่5อย่างนะครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็น damage ธาตุน้ำแข็งนะครับซึ่งเป็น damage แบบจ๋าๆไปเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยตัว V นะครับจะเน้นการโจมตีระยะไกลนะครับจะไม่ได้โจมตีประชิดตัวเหมือนตัวอื่นๆที่ใช้อาวุธดาบอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง โจมตีด้วยการ ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของโกเลมออกมาโจมตีนะครับหรือเรียกโกเลมออกมาเป็นตัวๆเลยนะครับเมื่อเรากด skill สังหารนะครับ ส่วนอย่างที่3เนี่ยก็จะเป็น skill ประจำตัวนะครับที่ใช้ไม้เท้าของเขาเนี่ยในการเจาะหัว monster นะครับสำหรับไอตัวไม้เท้าอันนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อเลือดของ monster เนี่ยเหลือสักประมาณ 10% เนี่ยเราก็สามารถใช้ skill ประจำตัวเพื่อที่จะฆ่า monster ได้ทันทีนะครับถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกก็ นึกแบบง่ายๆก็จะเป็นบอส co-op นะครับซึ่งบอส co-op เนี่ยจะมีเลือดด้วยกันทั้งหมด99หลอดนะครับ พอเลือดบอสเนี่ยเหลืออยู่10หลอดเนี่ย V สามารถใช้ skill ประจำตัวในการจิ้มทีเดียวแล้วบอสตายเลยนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันที่4นะครับก็จะเป็นความสามารถในการตีโล่แบบหลอดขาวนะครับก็ ตัวโกเลมเนี่ยจะตีแรงนะครับทำให้ตัว V เนี่ยสามารถละลายโล่แบบหลอดขาวได้ไวมากๆเลยนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่5เนี่ยก็จะเป็น debuff ธาตุน้ำแข็งนะครับซึ่ง debuff ธาตุน้ำแข็งเนี่ยเมื่อเราแปะ debuff ครบตามช่องที่กำหนดนะครับ ก็จะทำให้ monster ที่มี debuff นี้เนี่ยโดนลดความเร็วไปด้วยนะครับ ก็ทำให้ monster ตัวไหนที่ โจมตีเร็วๆก็จะโจมตีช้าลงนะครับ จากผลของ debuff น้ำแข็งอันนี้นะครับ หลักๆก็มีอยู่5ข้อนี้นะครับประมาณนี้ อันดับต่อมาเรามาดูพรสวรรค์ระดับดาวนะครับหรือเรียกง่ายๆว่า rank นั่นเองนะครับก็เริ่มกันที่ rank S เลยนะครับ สำหรับ rank S นะครับก็จะเป็นชื่อว่าหิมะพลัดปลิวนะครับเลเวล1นะครับ สำหรับความสามารถของS เดียวนะครับเมื่อตัว V นะครับเรียกโกเลมเข้าสนามนะครับ monster ทุกตัวในสนามจะโดนลดความเร็วเป็นเวลา5วินาทีนะครับ ไปต่ออันที่ S บวกเลยนะครับ สำหรับ S บวกนะครับก็จะชื่อว่ากระแสน้ำเย็นอันมืดมนเลเวล1นะครับ สำหรับความสามารถ S บวก จะเพิ่มอัตรา critical นะครับเลเวล1 10% เลเวล2 15% นะครับ แล้วก็อันที่2เพิ่ม critical damage นะครับเลเวล1 20%เลเวล2 30% และอย่างสุดท้ายนะครับมีความสามารถในการฟื้นฟู mana 130 นะครับ เรามาต่อกันที่ SS นะครับสำหรับ SS เนี่ยก็จะเป็นชื่อว่าลงโทษภาคภูมินะครับ สำหรับ SS ก็มีแค่อย่างเดียวเลยนะครับ เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง 52% นะครับ สำหรับ 2S บวกนะครับก็จะเป็นกระแสน้ำเย็นอันมืดมนเลเวล2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มอัตรา critical นะครับเลเวล1 10% เลเวล2 15% และเลเวล3นะครับ 20% อย่างที่2เพิ่มค่า Critical Damage เลเวล1นะครับ 20% เลเวล2 30% และเลเวล3 40% นะครับอันสุดท้าย ฟื้นฟู mana 130 นะครับ ต่อมาก็จะเป็น 3S นะครับ 3S ก็จะมีชื่อว่าสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเมื่อ V เข้าสนามนะครับจะเพิ่ม damage 35% เป็นระยะเวลา 25 วินาทีนะครับ สำหรับ 3S บวกนะครับก็เป็นกระแสน้ำเย็นอันมืดมนเลเวล3นะครับเหมือนเดิมครับอันแรกเพิ่มอัตรา critical เลเวล1 10% เลเวล2 15% เลเวล3 20% แล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่ม critical damage เลเวล1 20% เลเวล2 30% และเลเวล3นะครับ 40% และอย่างสุดท้ายนะครับฟื้นฟู mana 130 นะครับ สำหรับ EX นะครับก็จะเป็นวิญญาณน้ำแข็งบาปนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเมื่อ mana มากกว่า 80% นะครับจะเรียกใช้น้ำแข็งจ้องมองนะครับพร้อมกับทำ damage 110% นะครับแล้วก็หลังจากที่เรียกโกเลมแล้วนะครับหรือว่าเรียกใช้น้ำแข็งจ้องมองนะครับจะทำการเพิ่ม damage skill ประหารชีวิต 200% นะครับ skill ประหารชีวิตก็คือ ท่าที่เอาไอ้ไม้เท้าไปจิ้ม monster นั่นเองนะครับก็เป็นท่านั้นนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นค่าต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราอัพ rank จนถึง EX นะครับ อันแรกเลยนะครับ เราจะได้ค่าอัตรา Critical เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 55% นะครับ แล้วก็อันที่ 2 จะได้ค่า Critical Damage นะครับ สูงสุด 110% นะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นฟื้นฟู mana เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 390 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราอัพตัว V ให้เป็น EX นะครับ การ์ดของ ออฟเวทเนี่ยแทบจะไม่ต้องหาเพิ่มอัตรา Critical เลยนะครับ เพราะว่าอัตรา Critical ที่ได้จาก Passive เนี่ยจนถึงขั้น EX เนี่ยมันเพียงพอแล้วนะครับ 55% นะครับ แต่ถ้าได้มาก็ดีนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ Critical Damage เนี่ยคือสูงมากนะครับ เดิมๆคือ 110% นะถ้าเกิดเราหาการ์ดเวทได้อีกก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับตัวละครนะครับ น้องไนท์ก็บอกว่าแนะนำให้กด 2S ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าในถ้าเกิดได้สัก 2S บวกก็ดีนะครับ เพราะว่า 2S บวกเนี่ยเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่มันจะได้อัตรา Critical เพิ่มขึ้นมาอีกสูงสุดคือ 20% กับ Critical Damage เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 40% นะครับ แต่ว่ามันต้องอัพลายทางให้เป็นเลเวล 3 ด้วยนะ ถ้าเกิดได้อัพแค่ 2S บวกเนี่ยมันจะได้แค่เลเวล 1 นะครับ ก็จะอยู่ที่ว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น 10% กับ Critical Damage 20% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการสูงสุดก็จะต้องทำให้เป็นเลเวล 3 ให้ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีเศษในการอัพให้เป็นเลเวล 3 เอาแค่ 2S ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัว V นะครับ ต่อมาเรามาดูอาวุธประจำตัวของ V กันนะครับ ก็เริ่มกันที่0ดาวนะครับสำหรับ0ดาวนะครับ จะได้ damage ทั้งหมดนะครับ 10% นะครับ ก็คือ passive อันนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยจะได้รับ mana 50% นะครับ เมื่อ V เข้าสนามนะครับ เราก็ใช้ได้แค่ 1 ครั้งนะครับ ตามที่เกมบอกนะครับใช้ได้ 1 ครั้งต่อแมตช์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น1ดาวนะครับสำหรับ 1 ดาวก็คือเลเวล2นะครับ จะได้ damage ทั้งหมดนะครับ 20% แล้วก็ได้รับ mana 100% เมื่อ V เข้าสนามนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ได้แค่ 1 ครั้งต่อแมตช์นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น2ดาวนะครับสำหรับ 2 ดาวเมื่อ monster นะครับอยู่ในสถานะหนาวน้ำแข็งหรือว่าอุณหภูมิต่ำนะครับ จะเพิ่ม damage 65% นะครับ ส่วน 3 ดาวนะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อ monster อยู่ในสถานะหนาวน้ำแข็งหรือว่าอุณหภูมิต่ำนะครับ จะเพิ่ม damage จาก 65% นะครับ กลายเป็น 95% นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย 4 ดาวนะครับ สำหรับ 4 ดาวเมื่อ V อ่านหนังสือหรือว่าอ่านกวีนะครับ จะเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง ให้ตัวเองนะครับ 68% ต่อเนื่อง 8 วินาทีนะครับ จริงๆแล้วนอกจากเพิ่ม damage ให้กับตัว V เองเนี่ยก็ยังเพิ่ม damage ให้กับ golem ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอาวุธของเขานะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวนะครับ ก็ อย่างน้อยนะครับ 2 ดาวเหมือนกันนะครับ สำหรับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการ์ดเวทนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะกด V มาเล่นไหมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มี V เลยนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกดหรือเปล่า ก็เลยทำในส่วนของการ์ดเวทในคลิปนี้ไปเลยนะครับ สำหรับการ์ดเวทนะครับ ก็ใช้เซตเซเบรัสนะครับ ถ้าเราใส่ 2 ใบจะเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็ง 16% นะครับ ใส่ 4 ใบจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 24%เมื่อเลือดของเรามากกว่า 50% นะครับ ทีนี้เรามาดู op กันนะครับ สำหรับ op เนี่ย op หลักนะครับ ก็คือแถวบนสุดนะครับ แถวบนสุด ก็ ใบอย่างดูใบที่3นะครับ ใบที่3เนี่ยผมฟลุกมากได้ Critical Damage นะครับ ก็เป็นการ์ดที่ดีนะครับ ถ้าเกิดใครที่อัพจนถึง EX หรือไม่ก็สัก 3S 3S บวกอะไรพวกนี้เนี่ย ออฟหลักขอให้มี Critical Damage เพิ่มขึ้นมาอีกสักใบหนึ่งจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใบที่4เนี่ยที่เป็นเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้นะครับ แต่ว่าอันนึงที่อยากให้มีเลยคือเพิ่ม Critical Damage นะครับ แล้วก็ โบนัสของออฟหลักนะครับ อย่างน้อยต้องมี1ใบนะครับ ก็คือประสิทธิภาพ สะสมน้ำแข็งนะครับ อันนี้อย่างน้อยต้องมีสัก1ใบนะครับ อย่างน้อย อันที่เหลือก็แล้วแต่ดวงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด อย่างของผมเนี่ยมันก็ฟลุกนะครับใบที่2ใบที่4เนี่ยมันได้2อัน มันสามารถทับซ้อนกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของออฟรองนะครับออฟรองก็จะเป็นพวกสีทอง สีชมพู สีเขียวอะไรตรงนี้นะครับสำหรับออฟรองเนี่ย แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับค่ารวมเนี่ยโบนัสฟื้นฟู mana เนี่ยขอให้ได้สัก 50% ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัว V เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเน้นเรียก golem ออกมาโจมตี แล้วก็ ให้ golem ยิงลำแสงปิ้วๆนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเน้นไปทางเพิ่ม Critical Damage นะครับ ยิ่งได้เยอะก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนอันที่3จะเป็น damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วนอันสุดท้ายแถวที่4เนี่ยอันนี้แล้วแต่ว่าจะหาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ หลักๆผมให้3ค่านี้นะครับ ก็คือโบนัสฟื้นฟู mana กับ Critical Damage แล้วก็ Damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วนอันที่4ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ สำหรับเซตการ์ดเวทก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะกดตู้กาชานะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา V น้ำแข็งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ